กา
อ่านว่า
กออากา
งอ
งออูงู
ไม่ใช่ งออา
งออางา
อ่านว่า
งออางา
ขอ
ขออาขา
อ่านว่า
ขออาขา
ตออา
ตออาตา
อ
ออาอา
มออา
มออามา
พออา
พออาผา
ผอ พออา
พออาผา
พออาพา
พออาพา
ทออา
ทออาทา
หออา
หออาหา
กออา
กออากา
ฝออา
ฝออาฝา
งออู
งออูงู
อ่านว่า
งออูงู
หอ
หออูหู
อ่านว่า
หออูหู
ปออู
ปออูปู
อ่านว่า
ปออูปู
ดออู
ดออูดู
ชออู
ชออูชี
ชออูชู
ชออูชู